กลับมา Talkative นะครับกับโครงการหลวงกันต่อไปนะฮะเราได้เห็นนะโอ้โหอัจฉริยภาพในหลากหลายด้าน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะตรงนี้เรียกว่าเป็นการกลับพลิกฟื้นนะครับพื้นที่รกร้างว่างเปล่า
ครับ จาก จริงๆ ครับ
ที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงในแถบพื้นที่ห่างไกลนะครับ
ครับ
ให้กลับมาชุ่มชื่นและมีมูลค่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
จากการเกษตรนะฮะไปสู่การต่อยอดในแง่ของการนำผลผลิตทางการเกษตรเหล่านั้นไปแปรรูปไปปรุงหรืออะไรต่างๆมาสู่สถานที่ท่องเที่ยวนี่คือโมเดลทั้งหมดที่พวกเรานะฮะประสบนิกรชาวไทยสามารถดูเรียนรู้และเอาเป็นตัวอย่างและผมเชื่อว่าตลอดเวลาที่ท่านทำมาทรงงานมาหรืออะไรต่างๆนะนี่คือตัวอย่างของการพัฒนาอย่างจริงจัง
ครับ อืม อืม ครับ ฮะฮะ ท่านทำให้เราเห็นเลยนะฮะเห็นจริงๆเลย
ฮะแล้วก็การที่เราฉายให้ดูนะฮะท่านผู้ชมถึงสิ่งต่างๆพวกนี้ผมรู้สึกว่านี่คือวิธีการที่ท่านผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่าน
ครับผม
ท่านมีสมมุติว่ามีแปลงผักหรือมีอะไรต่างๆหรือทำร้านอาหาร
อืม อ่ะ
ลองเอามาต่อยอดไหมเอาผลผลิตทางการเกษตรเป็นจุดขายได้ไหม
อืม คือแปรรูปออกมาลองดูว่าที่ที่เรามีคืออะไรทุนของเรามีอะไร
ฮะ ครับ
เรามีสถานที่หรือเรามีผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้จะเอามาต่อยอดได้ที่สำคัญที่สุดก็คืออีกประเด็นหนึ่งที่จะเอามาสู้กับตลาดในยุคทุนนิยมได้ก็คือ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของการสร้างแบรนด์นั่นเองนะฮะ
โอ้โห นะฮะเพราะนั้นทำไมเราไม่มามองว่าจริงๆแล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ต้นทุนทางภูมิปัญญาบ้านเรานะครับ
ครับ ครับ
เราไปเรียนรู้นะครับผมไปเรียนรู้ว่าวิธีตั้งแต่การทอผ้าทอผ้าฝ้ายหรืออะไรต่างๆการเลี้ยงแกะ
อืม
เอาแกะมาทำเป็นขนหรืออะไรต่างๆซึ่งเรานะฮะต้องบอกก่อนว่าได้ผู้ทรงคุณวุฒิพี่แดง
ฮะ
ที่ดูแลด้านงานหัตถกรรมหรือว่าการทอผ้าและการดีไซน์พวกนี้ของโครงการนะฮะ
อื ม ฮะฮะ ฮะ
มาพูดคุยกับเราไปดูทุนทางวัฒนธรรมของดั้งเดิมกันก่อนว่าจริงๆแล้วผ้าต่างๆหรือว่าวิธีกระบวนการทอหรืออะไรต่างๆพวกนี้จากเส้นใยจากแกะหรืออะไรต่างๆเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
พบพี่แดงครับ
เราเดินอยู่ในงานนะครับแล้วก็มาสะดุดนะครับอยู่ที่บูธหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสินค้าหัตถกรรมนะครับในมุมมองใหม่ๆ และก็แตกต่างเลยทีเดียวนะครับที่เราได้อาจจะเห็นมิตินะครับที่ลึกลงไปของโครงการหลวงที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมอยู่กับพี่แดงพี่แดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับพี่แดงก็เป็นคนดูแลในส่วนหัตถกรรมหน่วยงานนี่ชื่ออะไรนะครับพี่แดง
ค่ะ ค่ะ โครงการหัตถกรรมมูลที่โครงการหลวงค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆในส่วนของตัวมูลนิธิเองก็ตั้งอยู่ที่จังหวัด
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่นะอันนี้ก็คือ
ค่ะสำนักงานใหญ่
ลงมาจากเชียงใหม่กันเลยนะฮะพี่
ใช่ค่ะเรามีสำนักงานอีกฝ่ายตลาดจะอยู่ที่กรุงเทพด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าผมเห็นมุมมองของ Product มุมมองของตัวผลิตภัณฑ์ซึ่งมีความแตกต่างไปมากจากเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะคุ้นชินนะพี่กับพวกของพวกนี้อาจจะเป็นรูปแบบเดิมๆ
ค่ะ ค่ะ
ของพื้นบ้านแต่ว่ามาทุกวันนี้โอ้โหรูปแบบเนี่ยไปโอ้โหขายระดับโลกเลยนะครับพี่แดง
ค่ะค่ะ
ครับเลยอยากให้พี่แดงแนะนำนิดหนึ่งครับพี่
ค่ะส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง ที่ชาวบ้านเขาทำเป็นเหมือนเป็น วัตถุดิบมา
ครับ
และบางส่วนเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านเขาสามารถแปรรูปเองได้บ้าง
ครับ
ค่ะเป็นแปรรูปได้ อย่าง พวกนี้เช่นอันนี้นะคะผ้านี้เป็นผ้าของล้วเผ่าล้ว
ครับ ครับ
ทอกี่เอว เสร็จแล้วพอเป็นวัตถุดิบมา
ครับ
เราก็มาแปรรูปเป็น
อ๋อนี่คือผลผลิตที่แปรรูปออกมาแล้ว
อย่างนี้ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
นะถ้าอย่างนั้นผมตั้งต้นกันนิดนึงนะฮะพี่ที่ตั้งแต่ผมเห็นนะฮะที่มีกลุ่มแม่บ้านเนี่ยทอตั้งแต่ตัวเหมือนเส้นใยเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
อันนี้คืออะไรฮะพี่แดงครับ
อันนี้คือขนแกะ
อ๋อนี่คือขนแกะจริงๆนะฮะพี่
เริ่ม ใช่ใช่ค่ะ ขนแกะเนี่ยเราได้รับพระราชทานแกะเป็นๆมาจากพระสมเด็จพระนางเจ้าท่านพระราชทานมาแล้วเราก็เลี้ยงแล้วก็เอาขนเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
มาทำเป็นเส้นใยแล้วก็เพื่อมาทอเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอ
ครับ ครับ
เริ่มแรกเนี่ย ขนแกะมันก็จะสกปรก
ครับ
พอเริ่มแรกเราก็ซักก่อนซักเสร็จแล้วเขาทำความสะอาดซักแล้วเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
เขาก็มาทำวิธีการก็ลองทำ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ จะใช้
นี่คือกระบวนการตั้งแต่ต้นเลยนะครับพี่แดง
ใช่ใช่ค่ะ เขาก็จะต้องเขาเรียกสแครช
ครับ
ค่ะพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอามาดึงให้มันเป็นเส้น
ครับ
พอเป็นเส้นแล้วก็จะเอาไป ห่อ
อ๋อเพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราเห็นตั้งแต่ว่าตัดขนแกะมาแล้วก็มานะฮะสเปรชหรืออะไรต่างๆพวกนี้นี่คือถึงจะได้ตัวเส้นใยคือเราทำตั้งแต่ตั้งต้นจริงๆครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นที่เราได้เส้นใยแล้วก็ทอนะฮะเป็นเหมือนดัดได้แล้วแล้วก็ไปขึ้นกี่อันนี้เขาเรียกกี่ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ เนี่ย ค่ะ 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 ใช่ ใช่ค่ะ กีเอล
กี่เอวนะฮะ
เขาเรียกกีเอลค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านจริงๆ
จริงหัตถกรรมเรื่องการทอผ้าเนี่ยเป็นเรื่องอยู่ในเนื้อในตัวเขาเลย
อ๋อคือเป็นเหมือนอาชีพอยู่ในสายเลือดหรืออะไรต่างๆเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ เนี่ยเหมือนเสื้อผ้าที่เขาใส่
ครับ คือถ้าเราดูแล้วเนี่ยถ้ามองในแง่ของตลาดโลกมองนะพี่ผมว่าจริงๆแล้วชุดหรือว่าลวดลายหรืออะไรต่างๆมีเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก
ค่ะ
ประเด็นปัญหาคือที่เราติดก็คือเรารู้สึกว่าเรามีของดีแต่ว่าจะแปลไปสู่ตลาดที่เป็นตลาดใหญ่ตลาดอุตสาหกรรมหรือว่าต่างๆต่อไปทำได้ยังไงครับมั่งครับพี่แดง
เรื่องอุตสาหกรรมคงจะลำบากเพราะว่าส่วนใหญ่อาชีพเขาจะต้องทำนาก่อน
ครับ ครับ
มีข้าวกินก่อน
อืม
มีเวลาว่างที่เหลือช่วงทำนาช่วงแล้งไม่มีน้ำเขาถึงจะมาทำพวกนี้
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างมันเป็นเรื่องหัตถกรรมก็ทำช้า
ครับ
เดี๋ยวดูแลลูกใช่ไหมฮะว่างก็มาทำเพราะฉะนั้นเรื่องอุตสาหกรรม
ครับ
จะลำบากแต่ว่าเขาก็เป็นเหมือนพอเพียง
ครับ หน้านาหรืออะไรต่างๆไปทำนาแต่หน้าที่ว่างเนี่ยอาจจะได้ไม่กี่ผืนแต่ผมเชื่อว่าผลงานทุกอันมันโอ้โหทรงคุณค่ามาก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
แต่เราอาจจะคุ้นเคยว่าจริงๆแล้วพี่ว่าอาจจะเอ๊ะดูเชยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่เหมาะกับยุคสมัยเพราะนั้นในศูนย์เองก็เอามา Design ต่อใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
โหท่านผู้ชมพอเราเห็นกระบวนการวิธีเนี่ย โหคือเรารู้สึกได้เลยว่ามันคืองานคราฟต์งานหัตถกรรมที่มีมูลค่ามาก
Handmade handmade นะฮะมีมูลค่านะฮะตรงนี้เนี่ยเราลงทุนลงแรงเข้าไปใส่ความคิดเข้าไปอีกนะฮะตรงนี้นะฮะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลย
ฮะ ครับ แต่ประเด็ นที่บางทีนะฮะผมรู้สึกในใจลึกๆเหมือนกันว่าบางทีเราให้ความสำคัญกับตรงนี้น้อย
ฮะ อืม
ผ้าอุทางอุตสาหกรรมเนี่ยกลายเป็นผ้าที่แบบขายแพงกว่า
อ่า
ขายดีกว่าหรืออะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหยิบผ้าพวกนี้นะไปต่อยอดไปลองเอามา
อืม
Design ดู
ผนวกความคิดสร้างสรรค์ผนวกการออกแบบเข้าไป
และสิ่งที่ผมชอบที่สุดท่านผู้ชมก็คือเอาไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตใหม่ๆเข้ามาว่าจริงๆของเหล่านั้นมันควรจะเป็นอะไรได้บ้าง
โดยอาศัยรูปแบบของดีไซเนอร์ชั้นนำจากทุกมุมโลกเนี่ยเข้ามาเป็นข้อมูลเป็นคลังความรู้ตรงนี้แล้วก็เอาสอดใส่ความเป็นตัวตนของเราเข้าไปตรงนี้
ครับ ใช่ฮะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยทุกวันนี้คนถือ
อืม
iPad iPhone หรืออะไรต่างๆอ้าวทำไมไม่พอผ้าทอชาวเขาไปเป็นเคสของ
ครับ อื
iPad iPhone ล่ะ
ม อื
ไปเป็นของมือถือค่ายต่างๆล่ะเพราะฉะนั้น
ม อืม
เราเห็นกระเป๋าใบเล็กน่ารักนะฮะที่เป็นเคสของพวกนี้
เออ
วัยรุ่นก็ซื้อผมต้องบอกท่านผู้ชมนะฮะผมไปวันแรกๆเลยแป๊บเดียวเซ็นทรัลเวิลด์ขายหมดเกลี้ยง
ไม่เหลือเลยนะฮะ
ไม่เหลือเลยเพราะอะไรเพราะว่าไลฟ์สไตล์มันได้กันไง
อืม อื
ไม่ใช่ถ้าเอาจะเอาไปตัดผ้าเด็กวัยรุ่นเดินผ่านมาอุ้ยไม่มีแล้วล่ะจะไปตัดผ้าตัดเสื้อเพราะนั้นนี่คือมุมมองท่านผู้ชมที่ทำอยู่ต่างจังหวัดทำทอผ้าย้อมครามหรืออะไรต่างๆผมว่าเรื่องนี้สำคัญว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่าตลาดมันเป็นยังไงต้องสำคัญ
ม ฮะ ฮะ อืม ต้องผนวกไลฟ์สไตล์ใหม่ๆเข้าไปนะฮะอย่าไปทำแต่รูปแบบเดิมๆรูปแบบเดิมผมว่าก็ยังคงไว้ได้เพราะก็ยังมี
ครับ ครับ ได้
demand มีความต้องการอยู่สำหรับคนในยุคหนึ่งนะฮะแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้จะขายในเรื่องของตลาดใหม่คนใหม่ๆเนี่ยผมว่ามันต้องผนวกรวมเอาเรื่องราวที่น่าสนใจในปัจจุบันเข้าไปด้วย
ครับ ครับ อีกหลากหลายส่วนคือผมเห็นนะการนำผ้าที่บางทีโหสวยมากเอาไปพัฒนาต่อกับพวกอื่นๆเช่นหนังเช่นอะไรต่างๆใช่
ครับ อืม อืม ผสมวัสดุใหม่ๆเข้าไป อื
มันกลายเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ที่ผมต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันเป็นชาวเขาลาย
ม
pattern หรือการใช้ผ้าที่เท่
ชาวเขาลายผนวกลายชาวเราอ่า
ชาวเราเพราะฉะนั้นนี่คือมุมมองที่การพัฒนาที่มันยั่งยืนขึ้นท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นกระแสจริงๆและมันถูกใช้งานจริงๆ
ครับ อืม
ไปดูการต่อยอดนะของ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ฮะ
ที่เอามาทำเป็นเหมือนกับพวกกระโปรงกระเป๋าหรืออะไรต่างๆเผื่อท่านผู้ชมจะเห็นโอกาส
gadget เรียกได้ว่า
นะ
gadget ของคนรุ่นใหม่นะฮะ
ครับ ไปดูพี่แดงกันอีกทีครับ
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่อยู่ห่างไกลมากและ
ครับ
เขายังปลูกฝิ่นอยู่
ครับ
เราเอาเนี่ย
แต่ถ้านี้คือทางเลือกที่มีรายได้ได้ดีกว่าเขาก็อาจจะแน่นอนในการเลือกที่จะทำพวกนั้น
ใช่ดีกว่า ใช่ ใช่ไม่ต้องผูกจัก
ครับเพราะนั้นเนี่ยนี้จะเป็น
พวกนี้จะเป็น
ผ้าที่เป็นผืนที่เป็นเหมือนผ้าคลุม
ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอ
ไหล่หรือผ้าพันคอนะฮะ
ค่ะ
ถัดมาเรื่อยๆ
ค่ะ อันนี้จะเป็นที่เมื่อกี้ที่เราดูขนแกะ
ครับครับ
เป็นฝ้ายผสมขนแกะทอนะคะ
ครับ อ๋อนี่จะมีขนแกะผสมอยู่ด้วยนะฮะ
อันนี้ ใช่ อันนี้จะเป็น original ของเขาเลยอันนี้เป็นของเผ่าลัว
ครับ
เผ่าลัวเนี่ยเขาจะทำ ย่ามอย่างนี้และนี่คือเอกลักษณ์ของเขา
ครับ อ๋อนี่คือ Design ของเขาเลยนะพี่
ใช่ แล้วดูตรงนี้ค่ะไม่ง่ายเลย
นี่คือเหมือนคล้ายๆกับเหมือนถ้าเรามองมันเหมือนคล้ายๆตะเข็บแต่มันเป็นเหมือน
ใช่เขาปัก
ทำเป็นลายขึ้นมาปัก
ใช่
โอ้โห
ทั้งหมดเนี่ยใช้มืออย่างเดียว
ผมว่าส่วนหนึ่งนะ คือบางทีชาวต่างชาติมานะเจอแบบนี้นะโอ้โหเห็นคุณค่ามากแต่บ้านเราอาจจะยังน้อยอยู่นะพี่
ใช่ ใช่ ค่ะ
ครับ โหนี่งานฝีมือจริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะโอเคครับ
ใช่
เรามาถึงอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นส่วนของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับพี่แดงอันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
อันนี้จะเป็นที่ประยุกต์มาแล้วแต่ว่าผ้าเนี่ยก็เป็นผ้าทอจากชาวเขา
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เป็นชาวพื้นราบด้วยเป็นผ้าย้อม ห้อม
อ๋อเหมือนย้อมครามอะไรต่างๆใช่ไหมย้อมห้อมนะฮะพี่
ค่ะ ย้อมห้อมย้อมครามค่ะ ทีนี้วิธีการก็คือให้เขาทอผ้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เราก็มาจ้างตัดเย็บ
ครับ
แล้วส่งกลับลงไปเพื่อจะปัก
อ๋อ
ลวดลายต่างๆเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยในแง่ของการผลิตมาเนี่ยนะฮะเพื่อกลับให้ไปได้ลายดั้งเดิมด้วยก็คือกลับไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ กลับไปปัก แล้วก็เอามาขาย
โอ้โหนะฮะเพราะนั้นแต่ละชิ้นเนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าใช้เวลาแล้วก็ใช้ความอุตสาหะในแง่ของงานมืองานหัตถกรรมจริงๆนะพี่แดง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ผมเชื่อว่าเรามาดูเนี่ยนะฮะเราเห็นของโครงการหลวงหรืออะไรต่างๆเราเห็นทิศทางของการพัฒนาไปไกลมากแล้วของตัวสินค้า เราขาดอะไรพี่เราจะสร้างแบรนด์ของเราไปสู่ระดับโลกได้ไหมพี่ถ้าอย่างนั้น
ในส่วนของโครงการหัตถกรรมเองเนี่ยเราก็พยายามอยู่นะคะแต่ว่ามันจะติดตรงที่ว่า
ครับ
ถ้าไประดับโลกเนี่ยเราจะติดเรื่องสัญญาไหม
ครับ
contract อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมี QC มีอะไรต่างๆต้องทำตามมาตรฐาน
นะคะอันนี้ ใช่
เวลาด้วยอะไรต่างๆ
เวลาจำนวนชิ้นและต้องเหมือนกันเหมือนเป๊ะถ้าสมมุติเราตัวอย่าง
ใช่ฮะ ครับ
เราเคยไปดีลกับ
ครับ
ร้านที่เราทำคือพอเราใส่หนังแบบนี้
ครับ
เราก็จะต้องหนังแบบนี้พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยฝรั่งเขา
ใช่ฮะ
ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วแต่เรามีความเป็นหัตถกรรมสูงมากกว่าเพราะนั้นไอการที่จะประยุกต์อะไรต่างๆมันก็อาจจะมีชิ้นเดียวในโลกด้วยซ้ำบางอันใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใช่แต่เราก็คุยกับเขาว่าถ้าคุณสั่งเรามาอยู่สั่งเรามานะมันต้องเป็นอย่างนี้นะต่อไปอาจจะไม่เหมือนอย่างนี้
ครับ
ก็ต้องคุยกันอย่างนั้น
ครับ